โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้ดูกับเกม Nikke กันต่อนะกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรานะครับผมกับชื่อตอนว่า อะไรเนี่ยเธอจะรักษาสัญญาใช่ไหมอึนฮวา <laughs> แหม บอกเลยครับว่าใครจะมานะ โอเคในเรื่องในตอนนี้จะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนะฝากกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคในเรื่องในตอนนี้จะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่าสถานที่คือ maid cafe นะผม อ่าผมไม่เคยไปสักครั้งใน maid cafe เนี่ย กินแล้วค่ะคุณเวตตี้ <coughs> กินแล้วค่ะคุณเวตตี้โซดาไม่เจอตั้งนานเลยนะโอ้นานมากนะ ในด่านหน้าที่ผมเคยทำไว้ใช่ไหมโอ้นานนานมากเลยนะ แต่นั้นมันเวตตี้กับอะไรนะบองไม่ใช่เหรอเออ อันนั้นนานมากแล้ว กินแล้วครับอ้าวเดี๋ยวที่เองอยู่ด้วยเหรอ เอ๊ะ นายอยู่ที่นี่เหรอผู้จัดการ อืมตอนนี้นะฉันดีใจ แล้วที่มาที่นี่นะเนี่ยอืม แล้วคุณมาทำอะไรเหรอคะ เออคือว่าเออ เออเวตตี้นั่นลังเลแล้วมองไปทางประตูที่เปิดอยู่ นี่เธอจะไม่เข้ามาจริงเหรอ เฮ้ยก็ได้ เข้าเข้า หืมเป็นอะไรวะ ฮะ ไอ้ไก่ก่อน นายมาทำอะไรที่นี่ เออเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยฉันเป็นผู้จัดการชั่วคราวก็แล้วกันนะ อ๋อแล้วเองมาอยู่ที่เนี่ยแหละเอง <laughs> ทำไมเองมาทำงานที่นี่นะเฮ้ย งั้นฉันกลับละ นี่มันเหมือนที่คุยกันไว้ดินะ เอ้ยเดี๋ยวสิเอนวะ เธอน่ะไม่ได้จะกลับจริงๆหรอกใช่ไหม ฉันอยากกินคาเฟ่กับเธอจริงๆนะ แต่เธอบอกว่าจะทำทุกอย่าง เอ้ย ชิก็ได้ ไงก็รีบสั่งซะสิ <laughs> ขอบคุณนะ นี่นายท่านคะ ดูท่าทางคุณอุณวาจะรักคุณเวตตี้อยู่นะคะเนี่ย จริงจริงดิ นี่สองคนตรงนั้นน่ะกระที่ทราบเลยกันฮะ รีบพาไปนั่งสิ อ๋อ อ๋ออ๋อได้ค่ะเชิญทางนี้เลยนะ <coughs> นี่เวตตี้ หืมเรียกฉันเหรอ ถามมาสินี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืมก็คืออย่างนี้นะ อะโอ้โอ้ว่าไงนะพูดจริงหรือเปล่า ได้โกหกกันใช่ไหม ใช่สิ ฉันติดหนี้เธอก้อนใหญ่เลยนะ เธอทำทุกอย่างตามที่ฉันต้องการจริงๆเหรอ ได้อยู่แล้ว ทุกอย่างเลยเหรอ อืมยังไงก็ได้ <laughs> สัญญากันแล้วนะ ลุงนี้ฉันไม่น่าพูดอย่างนั้นก็ดี ขอไปที่คอยนานค่ะ คาเฟ่ที่สั่งได้แล้วนะคะ ดูสิน่าอร่อยจังอ่ะนะ ก็ไม่เลวนะ แล้วได้อาหารที่สั่งแล้วจะไปไหนก็ไปสิ เอ๊ะ แต่ว่า ฉันยังไม่ได้ทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ จริงด้วย จะไปแกล้งเขาอีก ใช่ไหม ถ้าเพจผมพูดด้วยแสดงว่าต้องแกล้งเขาได้แน่เลย อะไรอีกล่ะ ซอสเตือนที่ฝืดคอ จงมาดันให้อร่อยขึ้น อะไรเนี่ย คูซี่เวลี่อะไรเนี่ยคูซี่ ฟูซี่ปุ้ง ว้าวคุณวิธีนี้สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย คุณใจขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย ฉันฝึกซ้อมมาเยอะมากพอแล้วนะ เพราะฉันอะอยากให้อินวาเห็นว่าฉันเก่งขนาดไหนไงล่ะ ทีนี้ก็ตาเธอแล้วนะ <laughs> แม่ไปเสียมเขาอีก ตาเธอแล้ว ใช่แล้ว ฉันก็อยากเห็นอินวาทำเหมือนกันนะ <laughs> อย่าบ้านะ อ้าว เธอจะทำอะไรก็โง่แบบนั้นนั่นเหรอ ต้องสัญญาตอนสัญญากันแล้วนะแต่นี่ก็เกินไปนะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไปละ ที่เหลือก็เรื่องของเธอแล้วกันเอา ขอโทษนะ ฉันน่ะ ไม่รู้ว่าเธอจะเกลียดมากขนาดนี้นะ มันเป็นคาถาที่จะเสกให้อาหารอร่อยขึ้น ฉันแค่อยากให้เธอนั้นกินอาเฟ่ให้อร่อยขึ้น อีกนะ ก็ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เอ๊ะ จริงเหรอ เธอทำจริงเหรอ ฉันทำเพราะงั้นเงียบได้แล้ว อร่อยขึ้น ฮะ อะไรเนี่ย ไงต่อ คุณฟ้า หน้าคุณแดงแจ๋เลยนะคะ ฉันใหญ่ไปขนาดนี้แล้วนะ จะทำตัวที่คืบจะเอาศอกเลยกว่านะ ใส่หัวไปพ้นทุกคนเลย เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนถ่ายรูปเหรอ ออกมาแจ๋วเลยนะ อ้าวเอ็งถ่ายรูปไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวน้องถ่ายรูปเหรอ หรือสิเอดาวาน่ะน่ารักมากจริงนะ บรรณาจารย์ของโทรศัพท์เวตี้นั้นก็คือรูปถ่ายของเอวาที่กำลังนั่ง และมีพาเฟ่จุดตรงหน้าใบหน้าของเธอนั้นกำลังแดงแจ่งแดงกลับอยู่เลย ลบทิ้งซะ ฮะทำไมอะ บอกให้ลบทิ้งไง ตีกันไปแล้วเรา เป็นวันลุกพรวดขึ้นแล้วพุ่งเข้าไปแย่งโทรศัพท์ อ้าย ว่าแสงทัศน์ระวัดแล้ว วิธีนั้นหลบผมมาได้อย่างหวุดหวิด ห้างก็ไฟแค่ไปเต้นผมเท่านั้นโอ้โหจิ๋วเฉียดเอา อ้ายช่วยด้วย หยุดเลยนะ เออ นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลังจากทำความสะอาดบนโต๊ะที่เละเทะกันเสร็จแล้วฉันกับโซดานั้นก็ทำงานกันต่อไปฉันก็ทำงานต่อได้ เออดีนะ เออแบบไปแกล้งเขาอีก <laughs> ไม่รู้หนีรอดหรือเปล่าละโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วถ้าคลิปนี้ทำได้ไม่ดีขออภัยแล้วกันเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ